มาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ อันนี้เฮาเห็นมันงามเนาะ มันอวบ แต่ว่าไอเด็กหญิงแดงบอกว่ามันกินบ่ได้ แต่ว่าผักติ้วนะ นี่นะ แต่เห็นมันอวบเฉยๆ นี่จ้ะ แต่เฮาจะเก็บ โอเคเนาะ แต่เราจะเก็บเอา นี่ บ่แม่นดอก แต่ว่าเราว่ากินได้อยู่ เฮาจะเอาไปแกงเสิร์ฟเห็ดจ้ะ นี่ เพราะว่าใบมันคนละใบ แต่เราเห็นอวบ แต่กินได้อยู่ ลาวเว้านะจ้ะ มาอันว่าสิไปเก็บไอ้ผักกะเดา ผักกะเดาผัดแก่ปะแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ผักติ้วป่า ผักติ้วป่าจ้ะ ขมขม เคยเอาไปแกงแล้วเทื่อนึง แต่ว่าเด็กหญิงแดงว่ามันบ่แม่น แต่ข้อยก็จะเอานะจ๊ะ <laughs> แต่กินได้อยู่จ้ะ เห็นสวยๆ นี่ หญ้าเอ็นยืดก็มีนะจ๊ะ หญ้าเอ็นยืดพะนะจ้ะ นี่ ดอกอวบๆ เอาความเปรี้ยวนะนะจ้ะ เอาความส้มเนาะจ้ะ เพราะว่าเปรี้ยวๆ จ้ะ แต่กินได้อยู่ แต่ว่าคนละสายพันธุ์จ้ะ เพราะเฮากินมาแล้ว ตอนแรกว่าอันแดงก็คอมเมนต์มาอยู่ว่ามันคนละอย่างเด้อ แต่กินได้อยู่ มันเป็นคู่แฝด อีเบอร์ 1 มันสิเป็นเบอร์กลมๆ ลาวเอาจ้ะ แต่ว่าเฮามันบ่มีน่ะนะจ้ะ ไปเลาะดูกัน อุ้ย ผักอะไรนี่ น่าเด็ดจังนี่ อันนี้ก็กินได้ด้วยเนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ มาเด็ดกัน บ่ฮู้ว่าชื่อผักหยัง แต่น่าจะกินได้ เห็นแดงเก็บเด้ นี่ เอาไปแกงเสิร์ฟเห็ดจ้ะ อึบ นี่จ้ะ นี่สวยงามมากจ้ะ น่าจะกินได้อยู่ดอก <laughs> เอาเด็ดแล้วไปใส่ นี่จ้ะ โอเค เอาส่ำนี้ พอแล้ว ไปผสมจ้ะ นี่ เขาว่าต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นไม่มีขนอันนั้น แต่มันมีขน <laughs> เห็นในนาโรงงานจ้ะ ไป เดินต่อ อู้ ต้นไม้ต้นไร่กำลังออกสวยงามอลังการจ้ะพี่น้อง เบอร์ไม้ป่งแล้ว เออ ผักติ้วข่อยก็เอาแล้ว เบิ่งไปเบิ่งมาก็เบอร์คือกันจ้ะ แต่ว่ามันส้มก็เอาละเนาะ เพราะว่ากินได้ก็เอา แต่ต้องสิหาต้นไอ้นั้นได้ปะนี่ ต้นไอ้ฟันสิงโตนะ ตาเล่นลายนะ สิเอาไปเอ็ดน้ำขมมันจ้ะ จะแกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดน้าแดงนะคะพี่น้องจ้ะ หรือว่าอันนี้บ่ฮะ นี่ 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 หรือว่าอันนี้บ่ฮะ ที่ว่าผักติ้วนะ สิแม่นอยู่เด้อบัดนี้ นี่ แดงเอ้ย คือสิแม่นอยู่ดอกเนาะ แดงเนาะ เพราะว่าเราว่าเบอร์คนละแนว แต่เราเก็บเอาก็แบบนี้ล่ะ เป็นแดงๆ อ่ะ กินได้แล้ววะ <laughs> มาจ้ะ นี่ ไปเอ็ดส้มเนาะ เอ็ดส้มๆ น่ะนะ แกงเห็ดคือเฮากับแบบผักติ้วบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่ แม่นบ่แม่นก็คือสิว่าแม่นเอาเด้อจ้ะ แดงเอ้ย จ้ะ แม่นอยู่ดอก แดงเราฮู้จักหมด ผักนั้นผักนี้ เก็บได้หลายแล้วจ้ะ ยังแต่เตือต้นอันนี้จ้ะ สิหาต้นอันนี้ ไปอันเอ็ดส้ม เออ มันขมนะนะ บ่แม่นเอ็ดให้มันส้ม บ่แม่นเอ็ดส้ม เอ็ดคือแบบว่า ขมจ้ะ นี่ไง เก็บเอา นี่จ้ะ ไป เอาเบอร์มันเนาะจ้ะ เพราะเฮามักขม ว่าไปเก็บเอาผักกะเดา ผัดผักกะเดาไอ้แก่ปะแล้ว นี่จ้ะ นี่ ภาษาปากีสเขาเรียกว่าดาเลนไลน์นะคะ เคอทางอยู่ ไม่ใช่ว่าคุณหมามาอุจจาระใส่นะจ้ะ นี่ จะเอาเบอร์มันจ้ะ ไปเอาพอดีขมๆ นะจ๊ะ ผักใส่ก็ได้ เก็บได้หลายแล้วล่ะ เอา คือต้นงามเนาะจ้ะ เบิ่งเฮาสิเอาซะเนาะ รู้สึกว่าต้นจะสวยนะคะ เราก็จะเก็บซะ เราไม่เอารากด้วยหรอก เราเอาแค่ใบจ้ะ ได้เพิ่มแล้วจ้ะ ทั้งขมทั้งส้มเด้อจ้ะพี่น้อง แบบนี้ ดู ไป เดินต่อ เดินต่อ จ้ะ โอเคนะคะพี่น้อง ผักก็ได้แล้วจ้ะ คนก็อยู่นี่แหละจ้ะ มาตั้งแต่เช้าจ้ะ โอเคนะคะ ไปแล้ว ได้ทั้งขมทั้งส้มจ้ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย